สงกรานต์ใช้มอเตอร์เวย์ช่วงหินกองปากช่องนครราชสีมา happy กันแบบสุดๆ ได้เวลามาตามความคืบหน้าการก่อสร้างที่เหลือของมอเตอร์เวย์สายนี้ พร้อมคำถามสำคัญเมื่อไหร่จะได้ใช้ตลอดสายชมรายละเอียดได้จากคลิปนี้ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปช่วงต้นขอขอบคุณกรมทางหลวงสำหรับข้อมูลทั้งหมดที่เรากำลังจะนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ และถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้ช่องของเราทำคลิปให้ได้ชมกันแบบนี้ต่อเนื่องไปนานๆ กดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะกนิกา My Way Thailand ค่ะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาที่เราได้ใช้มอเตอร์เวย์สาย 6 ช่วงหินกอง ปากช่อง นครราชสีมา แน่นอนนะคะ ช่วงปากช่องถึงนครราชสีมา แนวเส้นทางเราเห็นก่อสร้างแล้วเสร็จ แต่ยังเหลือการก่อสร้างงานระบบส่วนช่วงหินกองปากช่อง คุณผู้ชมคงอยากจะทราบว่าหลังจากเขาปิดหลังสงกรานต์แล้วเขาก่อสร้างอะไรกันต่อ รวมถึงช่วงต้นทางจากบางปะอินถึงหินกองนี่แหละ หลายคนก็อยากจะเห็นภาพเหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไปดูภาพบรรยากาศนะคะว่างานที่เหลือตอนนี้เท่าที่ทราบคือ 7 ตอนเขาเหลืองานอะไรกันบ้าง และสำคัญที่สุดดูจากหน้างานแล้วปลายปีนี้จะมีข่าวดีว่าเราจะได้ใช้ตลอดสายทางกันหรือเปล่าไปชมได้จากคลิปนี้ค่ะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมารถใช้มอเตอร์เวย์สาย 6 กันเยอะจริงๆ หินกองปากช่องนครราชสีมาระยะทาง 163 กิโลเมตร ที่เปิดทดลองใช้กันไป หินกองปากช่องเปิด 7 วันทิศทางเดียวปริมาณจราจร 200,000 กว่าคัน ส่วนปากช่องนครราชสีมาเปิด 2 ทิศทางปริมาณจราจร 300,000 กว่าคันนะคะ เพราะฉะนั้นหลายคนก็เลยมีคำถามต่อแล้วว่า แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ใช้กันตลอดสาย ก่อนอื่นเรามาดูความคืบหน้าล่าสุดโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 หรือมอเตอร์เวย์สาย 6 บางปะอินนครราชสีมากันก่อนนะคะ ระยะทาง 196 กิโลเมตร เรามีสรุปผลงานณเดือนเมษายน 2568 ค่ะ ตรงนี้ได้ข้อมูลมาจากการสรุปของกรมทางหลวง สิ้นเดือนเมษายน 2568 ที่ผ่านมานะคะการก่อสร้างทั้งหมดมี 40 ตอนปัจจุบันแล้วเสร็จ 33 ตอนค่ะ เพราะฉะนั้น 7 ตอนที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนี่แหละคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะเห็นเหลือเกินว่า แต่ละตอนคืบหน้าไปถึงไหนโอกาสที่เราจะใช้สิ้นปี 2568 นี้จะมีมากน้อยแค่ไหนไปเริ่มกันที่ตอนหนึ่งเลยนะคะ อยู่ในพื้นที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ล่าสุดเราเพิ่งทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปนะคะว่าการก่อสร้างสะพานโอเวอร์พาสบริเวณกิโลเมตรที่ 0+298 ที่ทางจากทางหลวงหมายเลข 3901 คู่ขนานของถนนกาญจนาภิเษกตะวันตก มุ่งหน้าบางปะอินตรงนี้เปิดใช้บริการแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ใช่เส้นทางที่จะเข้าสู่มอเตอร์เวย์สาย 6 โดยตรง แต่เป็นเส้นทางที่ข้ามทางเข้ามอเตอร์เวย์ตรงนี้นะคะ แต่ก็เป็นงานของตอนที่ 1 เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ไปดูคลิปย้อนหลังกันได้ค่ะ ส่วนงานที่กำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างไปดูเลยนะคะที่เห็นตรงนี้คือการก่อสร้างสะพานโอเวอร์พาสค่ะก็สร้างยาวเลยนะคะจุดแรกที่เห็นตรงนี้คือข้ามทางหลวงหมายเลข 32 ถนนสายเอเชียค่ะ แล้วก็จะสร้างยาวต่อเลยทั้งสองฝั่งนะคะตรงนี้คือข้ามทางหลวงหมายเลข 308 ถนนอุดมสรยุทธ์ค่ะ ส่วนงานต่อไปก็จะเป็นการสร้างสะพาน Minor Bridge นะคะมี 15 แห่งเลยค่ะเดี๋ยวเราให้ดูภาพรวมกันแบบเร็วๆเลยนะคะอันนี้จะเป็นสะพานที่อาจจะไม่ได้ข้ามทางหลวงสายหลักนะคะเขาเรียกว่าสะพาน Minor Bridge นะคะมีทั้งหมด 15 แห่งด้วยกันค่ะ อีกหนึ่งจุดของตอนหนึ่งก็คือการก่อสร้างสะพานบริเวณต่างระดับบางปะอิน 2 ตรงนี้สร้าง 2 สะพานเลยค่ะ ส่วนสรุปผลงานการก่อสร้างของตอนหนึ่งเราไปขอข้อมูลจากกรมทางหลวงมาแล้วนะคะคุณผู้ชมบอกว่าช่วยรายงานเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้ากันหน่อยมาตามคำขอค่ะตอนหนึ่งผลงานอยู่ที่ 94.088% ค่ะทราบว่าอีกไม่กี่เดือนก็เสร็จแล้วค่ะ เดินหน้าต่อไปที่ตอน 4 ตอนนี้คนถามกันมาเยอะมากอยู่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะงานของตอน 4 ที่เหลือตอนนี้เป็นการก่อสร้างสะพาน 9 แห่งด้วยกัน 3 แห่งแรกอยู่บนมอเตอร์เวย์สายหลักเลยนะคะก็จะข้ามบ่อน้ำบริเวณกิโลเมตรที่ 12 บวก 750 สอบถามไปแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างงานตัดเสาเข็มและตอกเสาเข็มเตรียมก่อสร้างฐานรากในบ่อน้ำและงานทรายถมบริเวณคอสะพานด้านปลายทางค่ะอย่างที่บอกว่าเขาเหลืองานก่อสร้างสะพาน 9 แห่ง 3 แห่งก็คืออยู่บนมอเตอร์เวย์คือบริเวณนี้แหละ ส่วนอีก 3 แห่งอยู่บริเวณทางต่างระดับวังน้อยค่ะสร้างเข้าสู่ด่านวังน้อยมุ่งหน้าทางหลวง 309 ถนนโรจนะและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างพื้นสะพานเตรียมก่อสร้างงานราวสะพานและทรายถมคอสะพานค่ะนี่คือเป็นภาษาที่ได้มาจากทางโครงการเลยนะคะผ่านไปแล้ว 6 สะพานค่ะสะพานที่ 7 อยู่บริเวณต่างระดับวังน้อยตอนนี้อยู่ขั้นตอนเตรียมตอกเสาเข็มคอสะพานและเตรียมพื้นที่ก่อสร้างทรายถมบริเวณคอสะพานขาออกจากด่านวังน้อยเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 309 ถนนโรจนะมุ่งหน้าอำเภอวังน้อยค่ะ และสะพานอีก 2 แห่งนะคะอยู่บริเวณต่างระดับวังน้อยและสะพานถนนเลียบมอเตอร์เวย์ค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนวางแผ่นพื้นเตรียมก่อสร้างพื้นสะพานเพื่อเชื่อมกับด่านวังน้อยและเชื่อมมอเตอร์เวย์สาย 6 มุ่งหน้าจังหวัดนครราชสีมาค่ะส่วนสรุปผลงานการก่อสร้างของตอน 4 ที่เราได้รับตัวเลขมานะคะผลงานอยู่ที่ 80.520% ค่ะ ไปต่อกันที่ตอน 5 กันบ้างนะคะ อยู่ในพื้นที่ 2 อำเภอ 2 จังหวัดค่ะ นั่นคืออำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอว่าเขามีการก่อสร้างถนนและสะพานบริเวณกิโลเมตร 15 ถึงกิโลเมตร 27 บวก 500 ข่าวดีคือ ตอนนี้เสร็จทั้ง2ฝั่งแล้วค่ะ งานที่เหลือของตอน 5 เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ จะเหลืองานตีเส้นจราจร งานติดตั้งรั้ว และงานระบบระบายน้ำผลงานล่าสุดของตอน 5 ณ สิ้นเดือนเมษายน 2568 98.643% อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ไปต่อกันที่ตอน 18 พื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีที่เราได้ใช้ฝั่งซ้ายทางขาออกช่วงเทศกาลสงกรานต์ ตอนนี้มาดูกันต่อเขาก็ลุยงานฝั่งขวากันแล้วค่ะ ปัจจุบันติดตั้งรอยต่อพื้นสะพานและปูยางแอสฟัลต์สะพานด้านขวาทางบริเวณหลังวัดซับบอนแล้วเสร็จนะคะ อยู่ระหว่างเตรียมติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่าง และการก่อสร้างงานตัดภูเขาเพื่อปรับลดความลาดชันของหน้าผาภูเขา 3 ลูกในส่วนที่เหลือตรงนี้เลยนะคะพอปรับลดความลาดชันของหน้าผาภูเขาตรงนี้แล้วก็จะเร่งงานถนนด้านขวาทางตรงนี้ต่อไปค่ะ ผลงานล่าสุดณสิ้นเดือนเมษายน 2568 ตอน 18 ผลงานอยู่ที่ 95.867% ค่ะ ส่วนตอน 19 ติดกันเลยนะคะ อยู่ในพื้นที่อำเภอแก่งคอยและอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ ตรงนี้อยู่บริเวณโรงงานปูนซีเมนต์ TPI นะคะ เช่นกันค่ะ สงกรานต์ที่ผ่านมาเราก็ได้ใช้ฝั่งซ้ายทางตอนนี้เขาก็มาทำงานฝั่งขวาทางกันบ้าง สำหรับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการติดตั้งพื้นสะพานด้านขวาทางนะคะ จากนั้นก็จะเร่งงานขอบทางราวสะพานและปูยางแอสฟัลต์ต่อด้วยงานถนนด้านขวาทางค่ะผลงานของตอน 19 ณ สิ้นเดือนเมษายน 2568 อยู่ที่ 93.427% ค่ะ อีกหนึ่งตอนที่วิวสวยสุดคนรีวิวเยอะสุดช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานั่นคือตอน 21 ค่ะ อยู่ในพื้นที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีและอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ก็มาทำฝั่งขวาทางเหมือนกันนะคะ เพราะว่าฝั่งซ้ายทางที่เราใช้ช่วงสงกรานต์แล้วเสร็จค่ะ งานฝั่งขวาทางตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการประกอบโครงเหล็กเพื่อติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพานสำเร็จรูป รวมถึงมีงานหล่อฐานราก งานเสา งานผลิตชิ้นส่วนพื้นสะพานสำเร็จรูปค่ะ ตอนนี้หลายคนดูภาพแล้วก็บอกว่าเอ๊ะจะเสร็จทันภายในปี 2568 หรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตามข่าวมาฝากคุณผู้ชมเป็นระยะระยะก็แล้วกันสำหรับตอน 21 ผลงานณสิ้นเดือนเมษายน 2568 อยู่ที่ 86.557% ค่ะ ปิดท้ายที่ตอน 23 อำเภอปากช่องนครราชสีมาค่ะ ตอนนี้ภาพรวมการก่อสร้างแล้วเสร็จเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ งานที่เหลือจะเป็นงานเก็บรายละเอียดส่วนต่างๆ แถวแถวสะพานโอเวอร์พาส กิโลเมตร 103 บวก 425 ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีงานเก็บรายละเอียดบริเวณสะพานบนทางหลวงสายหลัก 2 สะพานทั้งฝั่งซ้ายทางและฝั่งขวาทางรวมถึงบริเวณต่างระดับปากช่องอีก 5 สะพาน เพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดอีกไม่กี่เดือนเสร็จแน่นอน เพราะว่าตอนนี้งานของตอน 23 เหลือแค่งานเก็บรายละเอียดแล้วค่ะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ณสิ้นเดือนเมษายน 2568 ผลงานของตอน 23 98.843% ค่ะ สรุปภาพรวมการก่อสร้างงานโยธาของมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 สายบางปะอินนครราชสีมา ณ สิ้นเดือนเมษายน 2568 ผลงาน 97.786% ค่ะ มาดูงานระบบกันบ้างงานระบบเอาเป็นภาพรวมก็แล้วกันนะคะ ก็เหมือนสาย 81 นั่นแหละค่ะ งานระบบก็จะมีพวกระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะ ระบบโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสง ระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าบนสายทาง ระบบป้ายปรับเปลี่ยนข้อความหรือป้าย VMS แล้วก็จะเป็นการก่อสร้างในพื้นที่ทั้ง 9 ด่านนะคะ ซึ่งงานก่อนหน้านี้เขาทำกันตลอดสายทาง 196 กิโลเมตร ส่วนงานด่านทั้ง 9 เดี๋ยวเราให้ดูกันแบบภาพรวมกันแล้วกันนะคะ คงไม่ต้องอธิบายว่าแต่ละด่านตอนนี้ทำอะไรกันบ้าง เราไปดูด่านแรกที่ด่านบางปะอินตรงนี้เลยค่ะ ด่านนี้ก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าช่วงปลายปี 2568 นี้คาบเกี่ยวกับช่วงปีใหม่ 2569 เราจะได้ใช้กันหรือเปล่า แต่ดูความคืบหน้าตอนนี้ภาพรวมด่านบางปะอินก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะ เดินหน้าต่อไปที่ด่านวังน้อยค่ะ ด่านวังน้อยตรงนี้ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา เราก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกัน เพราะว่าเราข้ามไปใช้ด่านที่ 3 คือด่านหินกอง เพราะฉะนั้นช่วงปลายปีนี้ ถ้าด่านบางปะอินก็เปิด ด่านวังน้อยก็เปิด มั่นใจว่าคุณผู้ชมที่จะเดินทางไปทางภาคอีสาน ถ้าสามารถเข้าได้จากทั้งสองด่านก็คงจะดีนะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เรานำเสนอภาพหน้างานให้คุณผู้ชมได้ชม ซึ่งเราไปเก็บภาพตรงนี้กันช่วงสิ้นเดือนเมษายน 2568 ก็ต้องรอดูว่าปลายปี 2568 จะเป็นอย่างไรนะคะ ถัดมาคือด่านหินกองค่ะ ได้ใช้กันช่วงเทศกาลสงกรานต์ คุณผู้ชมก็คงจะทราบทิศทางการเข้าออกแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเปิดตลอดสายทาง ส่วนหนึ่งก็จะเข้ามาจากด่านบางปะอินแล้ว ส่วนหนึ่งก็จะเข้ามาจากด่านวังน้อยแล้ว ส่วนด่านหินกองก็จะเป็นคนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงตรงนั้นนะคะ แต่ย้ำนะคะว่าดิฉันให้ดูภาพความคืบหน้าการก่อสร้างด่าน แต่ยังไม่มีการยืนยันนะคะว่าเราจะได้ใช้กันทุกด่านหรือเปล่าช่วงปลายปี นำเสนอณเดือนเมษายนที่เราไปเก็บภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อน แล้วก็ติดตามช่องเราไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีภาพมีความคืบหน้ามาฝากแบบนี้เป็นประจำทุกเดือนค่ะ ถัดไปคือด่านสระบุรีค่ะ ตรงนี้ก็ใช้กันช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ ก็อยู่ไม่ไกลจากถนนพหลโยธินเท่าไหร่ ความคืบหน้าแต่ละด่านที่ดูจากหน้างานนะคะ ก็จะคล้ายๆกันเพราะว่าเขาทำไปพร้อมๆกันทั้งอาคารทั้งระบบ M-Flow ทั้งเรื่องของการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างถนนเข้าออกด่าน คล้ายๆกันกับ 3 ด่านที่เราพาคุณผู้ชมไปชมมานะคะ ถัดไปด่านแก่งคอยที่หลายคนบ่นว่าทำไมสงกรานต์ที่ผ่านมาไม่เปิดให้บริการมาดูความคืบหน้าหน้างานกันหน่อย อย่างที่บอกไปนะคะว่าบางปะอินวังน้อยหินกองสระบุรีแก่งคอยแต่ละด่านความคืบหน้าเข้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าดูภาพบรรยากาศหน้างานเราก็จะเห็นทั้งอาคารด่าน อาคารควบคุม อาคารต่างๆ โครง M-Flow แล้วก็เรื่องของถนนตรงนี้ก็คืบหน้าไปพร้อมๆกันสำหรับบริเวณด่านแก่งคอยนะคะ ถัดไปด่านมวกเหล็กด่านนี้คนก็เรียกร้องเหมือนกันว่าอยากจะให้เปิดตัวด่านมวกเหล็กก็คืบหน้าเหมือนกับทุกด่านที่เรากล่าวมานั่นแหละค่ะเพียงแต่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาถามว่าทำไมไม่เปิดถ้าคุณผู้ชมดูจากภาพนี้จะเห็นว่านี่คือเส้นทางที่แยกออกมาจากมอเตอร์เวย์สายหลักที่เรามาจากทางบางปะอินถ้าต้องการจะเข้าใช้บริเวณด่านมวกเหล็กยังมาไม่ได้เพราะว่าตรงนี้ล่ะค่ะยังติดการก่อสร้างกันอยู่ยังไม่สามารถมาเชื่อมต่อตรงนี้เพื่อผ่านด่านมวกเหล็กไปออกสู่ถนนมิตรภาพได้แต่ดูภาพรวมการก่อสร้างบริเวณด่านก็คืบหน้าเหมือนกับทุกด่านที่เราผ่านมานะคะเพียงแต่จะมีช่วงเส้นทางเชื่อมตรงนี้แหละที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างค่ะ เดินหน้าต่อไปที่ด่านปากช่องค่ะด่านปากช่องตรงนี้เป็นศูนย์รวมของทั้งหมดของมอเตอร์เวย์สายนี้ก็ว่าได้เพราะว่าอาคารศูนย์ควบคุมกลางหรืออาคาร CCB จะอยู่บริเวณด่านปากช่องแล้วก็จะมีอีกหลากหลายอาคารเลยนะคะอยู่บริเวณนี้หมดความคืบหน้าก็คืบหน้าไปเยอะเลยค่ะดูจากหน้างานตรงนี้คุณผู้ชมที่ผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็คงจะเห็นว่ายิ่งใหญ่มากๆสำหรับด่านปากช่องค่ะ ถัดไปด่านสีคิ้วค่ะด่านนี้คุณผู้ชมก็ได้ผ่านกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามอเตอร์เวย์สายนี้เปิดให้ใช้กันช่วงปากช่องถึงนครราชสีมาตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม 2566 แล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าผ่านด่านสีคิ้วก็จะเห็นว่ามีความคืบหน้าเยอะเลยค่ะทั้งอาคารด่านทั้งระบบเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางต่างๆโครง M-Flow ต่างๆก็ขึ้นครบหมดแล้วนะคะ ปิดท้ายที่ด่านขามทะเลสอค่ะตรงนี้เราก็ผ่านเป็นประจำเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ก็เปิดให้ผ่านได้ทุกวันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นภาพรวมก็จะเหมือนกับทั้ง8ด่านที่เราพาไปชมมานะคะนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่ไปถ่ายทำช่วงสิ้นเดือนเมษายน 2568 ค่ะ เอาเป็นว่ามาสรุปภาพรวมของงานระบบกันแล้วกัน งานระบบทั้งหมดที่บอกคุณผู้ชมไปทั้งระบบบริหารจัดการจราจรโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสงระบบป้ายต่างๆรวมถึงการก่อสร้างบริเวณด่านตอนนี้คิดเป็น 76.02% นี่คือเรื่องของงานระบบนะคะ วันนี้เราก็ได้เห็นทั้งหน้างานการก่อสร้างงานโยธาและงานระบบด้วยสำคัญที่สุดคือเราได้ทราบเปอร์เซ็นต์งานแล้วด้วยว่าทั้งงานโยธาแต่ละตอน 7 ตอนที่เหลือนั้นเปอร์เซ็นต์งานเท่าไหร่ภาพรวมเท่าไหร่รวมถึงงานระบบด้วยสำคัญที่สุดคุณผู้ชมคงรออยู่ใช่ไหมคะว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ใช้กันตลอดสายทางตรงนี้เราก็ไปเอาข้อมูลมาจากเพจของกรมทางหลวงนะคะ ในข้อมูลบอกว่ากรมทางหลวงมีเป้าหมายให้งานก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการตลอดเส้นทางในช่วงปลายปี 2568 และเปิดให้บริการเต็มรูปแบบโดยเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางภายในปี 2569 ย้ำว่านี่คือข้อมูลที่เราได้มาจากเพจของทางกรมทางหลวงค่ะแต่ณปัจจุบันเดือนพฤษภาคมเพราะฉะนั้นกว่าจะถึงปลายปีเราก็ต้องรอดูนะคะว่าจะมีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมหรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากข่าวที่ออกมาณปัจจุบันบ้างเอาเป็นว่ากดติดตามช่อง My Way Thailand ไว้นะคะถ้ามีข่าวสารความคืบหน้าอย่างไรช่องของเรานำเสนอคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
ยังไงกดติดตามช่อง My Way Thailand ไว้นะคะ เราจะลงพื้นที่กันบ่อยๆเลยค่ะ ตามติดจนการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราได้ใช้จากบางปะอินนครราชสีมา นั่นแหละถึงจะเสร็จภารกิจของช่อง My Way Thailand นะคะ กดติดตามช่องเราไว้นะคะ รวมถึงฝากช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้คนได้ชมคลิปนี้กันมากๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ